เรามาซื้อเนื้อนะครับ ร่วมได้ป่ะครับนี่
ได้รวมได้ทุกอย่างครับผม
โลละ160นะครับ เป็นพวกเครื่องในไว้ต้มแซ่บนะครับต้มขม
เอาเธอเลือกเลย
เอาเลือกเลยเลือกเลยเครื่องเลือกเลย
เอาเป็น
มันๆหน่อย จะได้ตุนๆอร่อยนะครับ
เธอจะไปเอาไปทำอะไรคะ
คือ ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ไปต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้มขม ก็ผสมผสานกัน แต่ปากน้ำก็ดีนะ เนื้อเนี่ยครับ เครื่องใน รวมได้ สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเก็บผัดกะเพรานะครับ ซึ่ง ได้เนื้อเศษมาจาก ตลาดคลองถมโพศรีสุวรรณนะครับ นี่มาเก็บกะเพรา
เก็บกะเพราสดๆจากต้น
ก็ ฝาก ผักสดๆไว้ที่ สวนป้านาลีนะครับ วันนี้นี่คือกะเพรา ที่ปลูกไว้กินเองนะครับ เราจะไปผัดเนื้อเศษว่ามันจะเคี้ยวยากไหมหรือว่ามัน เขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกมันหยาบไหมนะครับเป็นเนื้อเศษเราก็ทำกิน
เนี่ย
แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1สัปดาห์แล้ววันนี้เราก็จะมาทำมีโอกาสได้มาทำกินนะครับ
เราออกไว้แล้ว
ผักเวลากลางวันจะเฉานะครับ เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ก็ 35 องศานะครับ ถ้าไปบ่ายแก่ๆไปอีกน่าจะ 36 นะครับ ประมาณนั้นนะเป็นบรรยากาศหน้าร้อนที่อีสานนะครับ ร้อนมากนะครับ นี่คือมะเขือโอ้ยมาเข้าสวนตอนนี้ก็เดินมาแค่50 เมตรนี่ก็ เหงื่อไหลพักๆแล้วนะครับ
นาทีวันเนี้ย
แค่กี่นาทีผมเหงื่อโซกเลยดู โอ้เฟื่องฟ้าบอกร้อนมาก
เหงื่อเข้าตา
ไป
ไปพอแล้ว
ผัดกะเพรากัน อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมไปไหนมาไหนก็ ใจร่มๆเย็นๆนะครับมาดูกันเนื้อเป็นเนื้อเศษนะครับว่าจะเคี้ยวได้ไหม มีเครื่องนะครับก็ พริกกระเทียมโขลกไป
ทอดไข่ดาว
ทอดไข่ดาวไว้รอเลยนะครับ
ไข่ดาวใส่นี้ค่ะ
เราจะราดกับข้าว กะเพราเนื้อราดข้าวนะครับไข่ดาว ใส่เนื้อก่อนเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ โอ้โห เรามาดูว่า
เราเคี่ยวเนื้อให้มันแห้งๆหน่อย เราจะใส่พริกทีหลัง
เรามาดูรสชาติมันจะเหมือนเดิมไหมเนื้อเศษนะครับ
แต่มันก็เป็นเอ็นๆอยู่นะ
เขาเรียกว่าเศษเนื้อกิโลละ
60
160 บาทนะครับ มาลองดูคุณภาพของมัน ว่าจะโอเคไหม
ตามด้วยพริก ให้มัน
คั่วเนื้อให้สุกแล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ สูตรนี้ก็สูตรเฟื่องฟ้าแหละครับ เป็นมื้อเที่ยงนะครับวันนี้ท่ามกลางอากาศร้อนๆกินผัดกะเพราร้อนเข้ากันไปเลยทีนี้
อืม
กะเพราก็มีผลกับทำให้ร่างกายเราร้อนเหมือนกัน เราเติมน้ำไปนิดนึงนะครับ
ด้วย
น้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอย กะประมาณนี้ค่ะ
เราเติมน้ำไปก่อนห้ามเติมทีหลังไม่ควรเติมทีหลังเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติเจือจางใช่ไหมตามเทคนิคการผัด
ใช่ ค่ะ
อันนี้สูตรพี่สาวบอกมานะครับ
ค่ะ อืม
ตวงใส่ตะหลิวเลย
ค่ะเอา น้ำตาลนิดหน่อย
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาล
เท่านี้ ตาลค่ะ
แค่นั้นเองนะครับ ใช้พริกแห้งนะครับ ไม่ได้ใช้พริกสด กะเพรานะครับขั้นตอนสุดท้าย โอ้สีสันหอมนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับกะเพราเนื้อในวันนี้นะครับ เมนูเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วก็ตักข้าวรอเลยครับ เราจะได้ ผัดกะเพรามาราดข้าวกัน เราใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับเพราะว่ารสเผ็ดมัน เราใส่พริกไปเยอะแล้วใส่ไหมใส่น้ำปลาไหม
ไม่
ใส่ซอสไปแล้ว
ใส่ซอส
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ
ข้าวค่ะ
มันจะเหนียวหรือมันจะนุ่มไหมพอกินได้ไหมเพราะว่าเป็นเนื้อเศษนะครับ
เหนียว
เป็นเศษเนื้อ
อืมเผ็ดอยู่ ก็พอกินได้อยู่แต่มันก็มีเหนียวนิดๆอยู่หน่อยๆอืมนิดหน่อย
มันมีเอ็นติด เหนียวนิดนึงนะครับ
ละเอียด
เราสับให้มันละเอียด ก็โอเคนะครับสำหรับกิโล160เราได้ทำต้มแซ่บแล้วก็
แกงอ่อม
แกงอ่อม
แล้วก็ผัดกะเพรา
มาผัดกะเพรา
สามอย่าง
3 อย่างรสชาติก็ใช้ได้นะครับหากใครจะต้มยำทำแกง
อืม
แล้วก็มาทำผัดกะเพราแบบนี้ถือว่าใช้ได้ก็
หอม
มาบอกของที่ประหยัดรายจ่ายได้แล้วก็ดีที่เราซื้อเนื้อเศษเนื้อมากิโล160ถ้าเป็นเนื้อ เกรดเออ่ะเขาก็ประมาณ300กว่าบาท
300
นี่เราก็
ก็ครึ่งหนึ่ง
ลดรายจ่ายแล้วก็ประหยัดแล้วก็ทำเมนูที่เราชอบได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดแล้วก็คุณภาพโอเค ใครไปเดินตลาดคลองถมเห็นแบบนี้ก็ลองมาซื้อทำดู
ก็สามารถทำได้กะเพราเนื้ออ่อมเนื้อ แล้วก็ต้มแซ่บค่ะได้หลายเมนู
รสชาติก็เหมือนเดิมอยู่
ก็แนะนำค่ะวันนี้
ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยอร่อยด้วย